สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Draconia Saga นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาลง dungeon กันครับ dungeon ที่ผมจะพามาลงวันนี้ก็คือเจ้า dungeon ดินแดนลึกลับครับ และต้องเข้ามาสู้กับเจ้าโกเลมยักษ์สองตัวนี้ครับ โดยระดับความยากเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าพลัง บี อาร์ ของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมมีพลัง บี อาร์ อยู่ที่ สองจุดสี่ เอ็ม ครับ ผมจะไหวอยู่ที่ประมาณชั้น สามสิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นให้ดูครับว่า step ผมเป็นยังไง ไปดูกันครับ เข้ามานะครับ ให้เราติ๊กไปที่ตัวสีขาวเลยครับ วิ่งเข้าไปเลยครับแดกเข้าไปเลย แล้วก็กด ulti เลยครับ พ็อกลี่ผมแนะนำให้เป็นโอชิเนียนะครับ เพราะน้องจะทำให้เราถึกขึ้นมาระดับหนึ่งครับ ตีไปเรื่อยๆครับ บอสตีแรงมากๆครับ หลบบ้างก็ได้นะ นี่ครับ บอสเรียกคริสตัลแล้วครับ ให้เราเก็บคริสตัลให้ครบสี่เม็ดครับ แล้วก็เอาเวกแล้วก็มังกรเลยครับ ปุ้ม สวยครับ ให้เราพยายามเลี้ยงเลือดของฟอกลี่ไว้นะครับ อย่าให้น้องตายนะครับ บอสตีแรงเอาเรื่องเลยนะครับ เก็บคิตตันครับ แล้วก็ตีไปเลย เติม skill บ้างนะครับ เพราะว่า skill มันแรง พอได้คิตตันแล้วครับ ไปเลย ทุกครั้งที่เราเก็บครบสี่เม็ดครับ บอสจะเบรก ulti เรากำลังจะมาแล้วครับ เดี๋ยวเรารอบอสไปอีกรอบหนึ่งครับ โอเค เรียบร้อยครับ ผิดพลาดนิดหน่อยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ขึ้นอยู่กับพลังของแต่ละคนนะครับ สเต็ปผมก็จะประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ